ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
สวัสดีค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลานะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่กับแม่หมอเช่นเคยใน random นะ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า อืม เราอยาก move on อ่ะ อืมนะ เราเองอยาก move on นะ คือสถานการณ์อาจจะไม่ชัดเจนหรือสถานการณ์เป็นอย่างไรก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ ก็คือว่าด้วยเรื่องของการ move on ทั้งของฝั่งเขาและฝั่งของเรานะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะ move on จากเขาได้ไหม หรือเขาอยากจะ move on จากเราไหมและได้ไหมนั่นเองนะคะ random นี้เป็นของทุกท่านทุกคนนะคะ ไม่ต้องเลือกไพ่นะคะ เป็น random เป็นการอ่าน ดวงทั้งหมดของเราที่มาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญหรือโดยการแจ้งเตือนจากผู้ที่ติดตามแล้วนะคะ ก็เป็นของเราเลยอธิษฐานจิตเอาเลย แต่ถ้าว่ามันมันร้ายอ่ะมันร้ายอ่ะมันแรงอ่ะมันแรงก็ไม่ต้องเอาโยนทิ้งไปนะคะแต่ถ้าเป็นเป็นอะไรที่ดีๆ เกี่ยวกับเราเราก็น้อมรับคำทำนายไปนะคะ เป็นของทุกคนนะจ๊ะอ่ะมาดูกัน ทีนี้จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ เราจะมาดู <coughs> ทางฝั่งของเราก่อนนะว่าดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า อืม จะได้รู้ <laughs> ดูไปพร้อมๆกันเลย นะคะ <coughs> ว่าด้วยเรื่องอยาก move on นะคะ ทั้งฝั่งเราก่อนนะ อ่ะ ฝั่งเรา นะ ฝั่งเขานะ ฝั่งเขา ฝั่งของเราเนี่ย อ่า ว่าด้วยเรื่อง move on ของฝั่งของของเราเนี่ยคือ Ace of Cup นะหนึ่งถ้วยนะ Ace of Cup หนึ่งถ้วย ทั้งฝั่งเขาเป็น Two of Wands นะ ทางฝั่งของเรา แม่หมอมองว่านะ ทางฝั่งของเราถ้าอยาก move ที่อยาก move on นะก็คือประมาณว่า ทางฝั่งของเราเนี่ย อยู่ได้ด้วยแบบสบายๆนะ ก็คือเราอยาก move on คือสถานการณ์อาจจะ อืม มันไม่ได้เติมความรักให้กับเราหรือว่าทางทางของเขาอ่ะไม่ได้ ไม่ได้เติมความรักให้กับเรามากพอนะคะ คือเราต้องการมากกว่านี้ เออ <laughs> ต้องการมากกว่านี้ ต้องการมากกว่านี้จ้ะ ความรักที่คุณมอบให้ฉันน่ะ มันไม่เพียงพอนะคะ <laughs> อยากจะ มากอยากจะได้รับความรักมากกว่านี้ คือการแสดงออกของเขาอะมันยังไม่พอสำหรับเรานะ ทางฝั่งของเราเนี่ยคือเราก็เลยอยาก move on เราอยาก move on แล้วทีเนี้ยตัวเราเองเนี่ยก็คือเป็น Ace of Cups ก็คืออยู่ได้ ฉันทำได้ ฉันใจใจฉันเด็ดอะ <coughs> นะ แต่ฉันก็ไม่ได้มีความโกรธเคืองอะไร ฉันเป็นคนใจดี ฉันเป็นคนโลกสวยนะ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มัน ไม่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 ถูกใจฉันฉันก็อยาก move on อะไรประมาณนี้นะ แต่ฉันก็อยู่ได้ ฉันคิดว่าฉัน move on ได้นะ อันนี้คือใบหลักนะของเรา ส่วนใบหลักของเขา Two of Wands เขาเป็นคนที่จะต้องแบบรอดูสถานการณ์ก่อน รอดูเหตุการณ์ก่อน หรือรอคอยการติดต่อสื่อสารจากเรารอ อ่า การ action จากเราหรือรอสารอะไรสักอย่าง ของ จิตวิญญาณของเขาอะนะคะแม่หมอมองว่า ทางฝั่งเขามันเป็นไพ่ของการรอคอย แล้วก็มีความที่แบบ คิดคิด แบบต้องคิดมาก คิดให้หนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ทีนี้มาดูซิว่าเอาแล้วทางฝั่งของเราเนี่ย จะ move on ได้ไหม ล่ะแงแงแง จะ move on ได้ไหม move on ก็คือแบบว่าเลิกกันนั่นแหละ <laughs> ว่าง่ายๆนะ เออ ก็คือแบบอยากจะเลิกจากเขาแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูซิว่าเราจะ move on ได้ไหมอู้ Seven of Cups ทางฝั่งเรานะ แล้วก็ Ace of Wands นะ แล้วก็ Page of Pentacles นะทางฝั่งเขาล่ะอ่ะสับซะหน่อย สับซะหน่อย สับซะหน่อย ทางฝั่งเขาล่ะ อะไรกระเด็นโด่งมาโอ้ย Death กระเด็นโด่งออกมานะ Death Ten of Cups แล้วก็ Knight of Pentacles นะ ทางฝั่งของเขา ทางฝั่งของเรา แม่หมอมองว่านะ ถึงเราจะ move on แค่ไหนนะ เราก็ move on จากเขาไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มทำใจได้แบบเริ่มแบบว่า อืม ฉันอยู่ของฉันแบบสบายๆแต่ เราก็มักจะฝันถึงเขา อืม ถ้าไม่ฝันถึงเขาก็จะเห็นทางโพสต์ทาง story ทางออนไลน์ หรือได้รับข่าวสาร จากคนอื่นเรื่องราวของเขา เรื่องราวของเขาก็เข้ามากระแทกกระทบจิตใจเราอีกนะ ก็เลยทำให้เรายัง move on จากเขาไม่ได้สักทีนั่นเองนะคะ ทางฝั่งของเรา ทางฝั่งของเขาเป็นดับดับติดติดๆนะ Death นะ เป็นดับดับติดติดๆคือเขาอยาก move on จากเรานะ อ่า พอเขาอยาก move on จากเราแล้ว เอ่อ พอมันดับวูบไปนะ ทีนี้เขาก็จะมา เอ่อประมาณว่าสิบถ้วยเนี่ย คือเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย เขามีภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบมากมายเขาอยาก move on จากเรา แต่ มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอสำหรับชีวิตของเขา มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเสมอสำหรับชีวิตของเขานะ มันก็เลยยังถึงต้องถือถือความรู้สึกที่มีต่อเราไว้อยู่ อ่า มันเหมือนถือแล้วก็รอคอย ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ใบรอคอยเหมือนกันนะ Knight of Pentacles นะ รอคอยเหมือนไพ่ใบหลักเลย ก็รอสัญญาณอะไรบางอย่าง มันจะมีเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงตลอดในชีวิตของเขา สมมติว่าอ่ะเขาอยาก move on จากเราละ แล้วมันมีอะไรทำให้นึกถึงอ่ะ มันมีเหตุการณ์อ่ะ เหตุการณ์ของเขาอ่ะ ที่เขาวนเวียนอยู่ใน ชีวิตของเขานั่นแหละ ก็คือเขาทำนู่นทำนี่ทำนั่น ทำงานทำอะไรมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมายนะคะทำทำงานเสร็จแล้วเขาก็ได้รู้อะไรสักอย่างหนึ่งอะว่าทำให้นึกถึงเรา อืมนะ แม่หมออยากว่ามองว่าเขาก็ยัง move on จากเราไม่ได้ เพราะว่าเขายังถือเหรียญอยู่เลย แล้วเขาก็ยังถือแมโทรศัพท์ถืออะไรที่รอคอย แต่ว่าเขาก็จะแบบเป็นคนที่แบบเงียบ เงียบมากไม่ส่งสัญญาณอะไรให้เราเลย แต่เขาอยากเขาอยากรอเราให้เราส่งสัญญาณ เออ ตัวเขาไม่ส่งสัญญาณอะไรให้เรารับรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเรา หรือว่ายังรอคอยเราอยู่เขาไม่ได้ส่งสัญญาณนะคะ แต่ว่าในหน้าไพ่นะเขายังรอเราอยู่นะเขา move on จากเราไม่ได้นะ แต่เขาจะไม่ส่งสัญญาณเดสคือเขาเองเขาก็อยาก move on จากเรา แต่เขา move ไม่ได้ มันจะมีเหตุการณ์ทำให้เขาอะนึกถึงเราอยู่ตลอด แล้วก็รอคอยเรา หรืออยากที่จะมาพบมาเจออยากจะมาหาเราอยากเห็นเรา นะคะ ในความที่อยาก move on ของเขาเนี่ยคือ ก็ไม่ได้อยากพัฒนาความสัมพันธ์หรอก คือความสัมพันธ์เป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ ก็ให้เป็นอย่างนี้แหละ แต่ก็ยังคิดถึงอยู่ ยังรอคอยหรือยัง ยังรอเวลารอโอกาสอะไรต่างๆอยู่นะคะ คือไม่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 รีบไปร้อนอ่ะเออใจเย็น <laughs> นะคะ ประมาณนี้ แต่ฝั่งของเรานี่ move on ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราจะ move on ทีไรเราก็ฝันเห็นเขาหรือมีเรื่องราวที่จะได้รับรู้เรื่องราวของเขานั่นเอง มาดูทางฝั่งของเราซิว่าจะ move on ได้ไหม นะมาอีกหน่อยสิ จะ move on ได้ไหมจ้าทางฝั่งของเรานะ สรุปแล้วนะอ่ะ นะสรุปเลยว่า move on ไหมฉันอยาก move on move on ได้ไหมอ่า อุ้ย Four of Cups คือไม่ได้คำถามว่าได้หรือไม่เนี่ย คือ Four of Cups เนี่ยไม่ได้นะ อืม move on ไม่ได้ นะสี่ถ้วย เอ่อ Eight of Pentacles ว้าวยัง move on ไม่ได้หรอกคุณ แล้วก็ Five of Swords นะ ทางฝั่งของเรานะ มาดูทางฝั่งของเขานะ สรุปแล้ว move on ได้ไหม ทางฝั่งของเขา move on ได้ไหม The Star ยังมีการส่องเราอยู่ มีความต้องการ มีความแบบ หลงไหลคลั่งไคล้เราอยู่ move on ไม่ได้หรอกนะ Queen of Wands ก็คือรอสัญญาณจากเรานั่นเองนะคะ The Moon คิดถึงเราทุกเช้าค่ำพร่ำรำพันคุณ เขาคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลานะ อืม เขารอคอยเรา อย่างที่แม่หมอบอกเขารอคอยเรา เขาคิดถึงเรานะทางฝั่งของเขา ทีนี้แม่หมอจะมาอธิบายทางฝั่งของเราก่อนนะคะ ทางฝั่งของเราที่ move on ไม่ได้คือเป็นการที่ขัดใจเรามากนะ เรารักเขา เรารักเขานะคะ แต่เราเหมือนน้อยใจว่าเขาไม่ได้รักเรา เพราะว่าเขาไม่ได้แสดงออกอะไรเลย นะ หรือเขาไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ หรือเขาพัฒนาความสัมพันธ์ช้าเกินไปไม่ทันใจค่ะนะ <laughs> ไม่ทันใจเรา เราก็เลยรู้สึกน้อยใจนะคะ แต่ความรู้สึกนี้แหละ มันจะฝังลึกให้เราแบบจดจำเขานะ เออ มันก็ยังมีการเจอกัน ยังมีการส่องกัน มีการแบบ ได้รับรู้เรื่องราวของกันและกันอยู่นั่นเอง ก็เลย move on ไม่ได้เราอะ move on จากเขาไม่ได้จริงๆนะ สาเหตุหลักๆก็คือเรายังรักเขาอยู่นะ ก็เลย move on ไม่ได้นะ สองนะคะ สาเหตุหลักๆก็คืองอนนอยน้อยใจอะไรเงี้ย อารามแบบ แหม เขา ไม่ได้แสดงออกอะไรกับเรามากมาย ไม่ได้ให้เรารับรู้เลยว่าเขารักเราหรือเปล่า หรืออยากมีเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ยังเราก็เลยยังยึดติดอยู่กับเขานั่นเอง จิตนะ จิตวิญญาณของเรานะ ยังยึดติดอยู่กับเขานั่นเอง move on ไม่ได้นะคะ ทางฝั่งเรา ทีนี้ทางฝั่งเขานะ เขาส่องเราตลอดเวลานะ The Star เขายังหลงไหลนะคะ ยังหลงไหลได้ปลื้มเกี่ยวกับตัวเราความเป็นเรานะคะ ส่องเราอยู่ตลอด แล้วก็มีความหวัง มีความรอคอย มีความรอคอยที่อยากจะได้พบได้เจอได้สมหวังกับเรา เขาก็แบบรอคอยตัวเรานี่เองว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรนะ รอคอยด้วยความคิดถึง รอคอยที่ด้วยความคิดมาก วิตกกังวล เศร้า ซึม คิดถึงนะคะ คิดถึงมาก เศร้า คิดถึงเหงา เหงาด้วย ทั้งเศร้า ทั้งเหงา ทั้งคิดถึง แล้วก็รอคอยอยู่เงียบๆ รอคอยแบบ ให้เราอะ take action ไปตัดสิน ใจอะไรก็ขึ้นอยู่ที่เราประมาณนี้นะคะ เรามีความรอคอยนะคะ ด้วยความ คิดถึง ด้วยความรัก รอคอยความรักความเมตตาจากเรา ว้าว ไงคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือสรุปแล้ว <laughs> move on ไม่ได้ทั้งคู่นะ move on ไม่ได้ทั้งคู่นะจ๊ะ อ่า ตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่า move on ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่า ดูซิว่า move on ไม่ได้แล้วเขาอ่ะ เอ่อรู้สึกอย่างไรนะในใจเขานะมาฟังใจกัน มาฟังใจเขากันว่าอ้าว ในเมื่อ move on จากกันไม่ได้แล้วมาดูมาเดินต่อ go on ต่อเลยเขาคิดถึงอย่างไรเขาคิดถึงเราอย่างไรนะอู้นี่ไง ยิ่งสูงยิ่งหนาวเผด็จเกอหมายถึงว่าคือความสัมพันธ์เนี่ยมันมันก็ยากที่จะดำเนินไปอย่างสะดวกนะแต่ว่าเราอ่ะก็เอาเขาอยู่อ่ะอืมเขาเขายอมเราคนเดียวนะเออเขาก็แบบรู้สึกว่ายอมอ่ะคนเนี้ยยอมยอมมากๆอู้ยอมเพราะรักเขาก็รักคุณค่ะเขายอมคุณเพราะเขารักคุณนะถ้าเขาไม่รักคุณเขาไม่ยอมหรอกคุณคือหนึ่งเดียวในดวงใจของเขานะดาวเรืองดาวโรยเพื่อนไม่ทิ้งกันเขาพยายามส่องแล้วก็ติดต่อสืบสาวราวเรื่องเรื่องราวของคุณเขาส่องคุณอยู่แต่ว่าฉันก็สู้คนคือเขาเป็นคนที่อีโก้นะคะอีโก้สูงอีโก้แรงโอ้เขาแบบไม่อะไม่ได้รักนะไม่ได้คิดถึงนะแต่แต่ในใจอะคือคิดถึงเขาพยายามพยายามไม่แสดงออกกับเราเออทำไมอะพยายามไม่แสดงออกกับเราอ๋อก็เพราะว่าเนี่ยยิ่งสูงยิ่งหนาวในความสัมพันธ์มันดำเนินไปได้ยากไงโอ้ก็เลยไม่ได้แสดงออกอะไรกับเรานั่นเองนะแต่จริงๆรักเรา นะทีนี้มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกด้วยไพ่อลิสน้อยนะ เขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกนะจ๊ะด้วยไพ่อลิสน้อยนะ ด้วยไพ่อลิสน้อยนะจ๊ะ อู้ I want to be a queen เขาอยากจะเป็น คนที่คุณรักอะ่ะเออเขาอยากเป็นคนที่คุณรักจริงๆนะ Follow the white rabbit เขาติดตามคุณตลอด ทุกช่องทาง A moment regret แต่เขาก็มีความที่แบบ เสียใจ นะคะเขาเข้าไปส่องคุณ เขาเข้าไปส่องสตอรี่ของคุณหรือเรื่องราวของคุณหรือโพสต์ของคุณนะเขารู้สึกเสียใจเพราะว่าเขา อยากเป็นคนที่คุณรักและอยากเป็นคน ที่คุณ เลือกอ่านะคะ We all met here ตอนนี้เขาเป็นคล้ายๆกับ คล้ายๆกับคลั่งรักคุณอยู่ เงียบๆอยู่ กับตัวเองแล้วคลั่งรักคุณอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับ ทำการทำงานการอะไรเขาก็จะทำเป็นแบบ no สน no care เราหรือว่า อยู่กับฝูงคนอื่นน่ะอยู่กับมีคนอื่นอยู่ด้วยในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะก็จะทำเป็น no สน no care เราแต่เวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขาแทบคลั่งนะคะ Follow you and good advice เขาอยากจะให้ได้ดั่งใจ นะ keeping up เขาอยากจะเขารอเวลาอย่างที่แม่หมอบอกข้างต้นนะ เขารอเวลาที่จะได้ take action กับคุณนะเขารอเวลาที่จะได้ take action รอเวลาที่ จะได้ติดต่อ สื่อสารกับคุณ รอเวลาได้พบคุณได้เจอคุณ อะไรประมาณนี้นะ ตอนนี้เขาก็รอรออย่างอย่างแบบทรมานหัวใจนะคะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ Oracle จะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ สรุปแล้วก็รักกันนะคะ แต่ว่ามันสถานการณ์มันยัง take action ได้ ไม่ได้สะดวกนะคะ ก็เลยต่างคนต่างต่างต่างแบบทรมานกันนะเนาะ Professional assistant เขาจะ ดูแลคุณนะคะ เขาจะแอบดูแลคุณ หรือว่ามีการแบบ ได้เจอกันนะคะ แล้วก็จะ take care กันนั่นเองที่นะ ตอนนี้ก็คือสถานการณ์มันมันเงียบ แต่ความเงียบอะไม่ได้ไม่ได้ทำให้เรา ลืมกันได้เลยนะ ยังรักกันอยู่ ชีเชอคุณกับเขาได้มาสอนอะไรกันหลายอย่าง คุณเป็นครูของกันและกัน คุณได้สอนเขาหลาย ๆ เรื่อง และเขาก็ได้สอนคุณหลาย ๆ เรื่องนะคะ A consciousness of love จิตวิญญาณของคุณและเขารักกันอย่างจริงจังและจริงใจนะคะ คุณมีพลังรักรักกันมาก ๆ นะคะ คุณยัง move on จากกันไม่ได้ แต่ว่านะเอ่อ behind and match ก็คือแต่ว่ามันก็ต้องเก็บไว้อยู่ภายในใจไม่สามารถเปิดเผย ต่อสาธารณชนได้ไม่สามารถที่ทำให้มันชัดเจนได้นั่นเองก็ยังต้องเก็บซ่อนกันไว้อยู่ ว้าว The Vast Universe จิตวิญญาณของคุณ เป็นของเขาและจิตวิญญาณของเขาเป็นของคุณ คุณกับเขาจะสื่อสารกันทางจิตวิญญาณต่อไปอีกแบบนี้นะคะ คือคุณก็รู้ว่าเขารักคุณและเขาก็รู้ว่า คุณรักเขา คุณกับเขารักกัน คุณเป็นคู่กันทางจิตวิญญาณนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูซิว่า ถ้าเขาบอกเราได้ เขาอยากจะบอกอะไรเรานะ ถ้าเขาบอกเราได้นะ เขาอยากจะบอกอะไรเราด้วยไพ่โชคชะตานะ ถ้าเขาบอกเราได้ เขาอยากจะบอกเราว่า เธอเนี่ยคือความสุขของฉันนะ เน่ทำเสียงทำเสียง ฉันจะ take action อย่างแน่นอน แน่นะ เพราะว่าเราเนี่ยเติมเต็มซึ่งกันและกัน เราคือเป็นคู่กันแล้วมีเป็นคู่ที่เติมเต็มซึ่งกันและกันน่ะ สิ่งที่ขาดหายไปคือเราเติมเต็มกันได้ รักเธอสุดหัวใจเลยนะ ว้าว แต่ว่าตอนนี้ต้องเงียบไปก่อน เพราะว่ามันยังมีหลายปัจจัยที่ยัง take action ไม่ได้ รักไม่มีวันตายนะเธอ นะใจเย็นๆก่อนอะไรประมาณนี้ ก็คือรักก็รักอะ่ะ ตอนนี้รู้สึกปวดหัวใจมากๆ เพราะว่าคิดถึงเรามากๆนั่นเองนะคะ เขาอยากบอกอะไรเราอีกด้วย Talk about me นะ Talk about me inside his mind นะจ๊ะความสุขของฉันคือการมีคุณนะ อุ้ย คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่เลย อ่า นะโอ้ย นะจ๊ะ ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณนะนะ เออ อย่างที่แม่หมอบอกนะ ทางฝั่งของเขาว่ามีการรอคอย รอคอยที่จะได้พบเจอกันนะ รักเธอโดยไม่รู้ตัวนะ อืม ฉันมีกำลังใจเพราะมีเธอนะ รอยยิ้มของเธอนะทำให้ฉันหวั่นไหว เขาชอบรอยยิ้มของคุณนั่นเองนะคะ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรเราอีกนะ โดย Talk about me นี่แหละนะจ๊ะ อ่ะ อีกสักชุดหนึ่งสิ เขาอยากจะบอกอะไรเราอีกนะ ว้าว ฉันรักคุณหมดหัวใจ เขารักคุณค่ะนะ ในทุกๆวันฉันเฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอ อู้พลังงานในที่วันนี้คือมีการรอคอยที่จะได้พบเจอเราทั้งนั้นเลยนะคะ ตั้งแต่ไพ่ทาโร่มาแล้วนะ ฉันส่งความคิดถึงไปกับสายลมนะ ฉันคิดถึงเธอ ว้าวนะ ความสุขของฉันคือการมีคุณนะ ไปต่อกับฉันได้ไหมในฐานะอะไรก็ได้ นี่เนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ก็จบไปนะสำหรับแรนดอมนะ แม่หมอขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะ และคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะจ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา